น้าค่อมให้เกียรติให้เกียรติแฟนคลับนิดนึงครับแฟนคลับกันทั้งประเทศครับ กลัฟเล่าให้ฟังซิว่ามันมาอยู่ทีมนี้ได้ยังไงเนี่ย
ก็คือผมเป็นคนที่ชอบดูพวกหนังตลกอะไรพวกนี้อยู่แล้วเขาก็อยากจะเห็นผมได้ร่วมทีมกับพี่ๆที่เป็นตลกมืออาชีพสักครั้งหนึ่งครับก็เลย
เออ อืม
มีโอกาสได้มาร่วมทีมกับเอ่อพี่ป๋อมแปมน้าค่อมพี่นุ้ยแล้วก็พี่แจ็ค
อืม
ครับผม
เป็นยังไงยากไหมในการเล่นตลก
ก็ยากนะครับผมว่าสิ่งสำคัญในการเต้นเล่นตลกเลยมันน่าจะอยู่ที่จังหวะครับผม
ไม่น่ายากเลยทั้งเรื่องมันมองแป๊บอย่างเดียว
บางทีแบบ
<laughs> อ๋อเป็นเรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์
เป็นเป็น character ครับอันนั้นในเรื่อง
อ่าเดี๋ยวคอยดูกันแล้วกันนะพี่ป๋อมแปมคอมเมนต์น้องหน่อยสิ
ทำได้ดีมากค่ะ
ถ่ายกันแล้วเป็นไงบ้าง
น้องทำได้ดีมากในส่วนของการมีสมาธิค่ะ เพราะว่าจริงเวลาถ่ายเนี่ยจริงๆทุกคนจะจะหลุด หลุดขำกันตลอด น้อง ถือว่า สติดีมาก
คือคนอื่นขำแต่เขาคนเดียวไม่ขำ
ค่ะ อาจจะเพราะว่ามันไม่ได้ตลกมากก็ได้ค่ะน้องคนเดียว
ขอบคุณครับ
อ๋อแต่ตลกมากค่ะแต่น้องก็สติดีค่ะค่ะ
อุตส่าห์ปูให้อย่างดีขอบคุณครับน้าค่อมคอมเมนต์น้องหน่อย
มันดีทุกอย่างคอมเมนต์ทำไม หน้าตาก็ดีกว่าเรา
เออ
เอาเป็นว่ามันเล่นดีเท่านั้นเอง
นี่แจ็คล่ะครับ
ก็คือน้องน่ารักมากครับ แล้วก็คือแบบว่า ทุกซีนนะครับเขาจะดูแบบหล่อมาก
อืม
คือแบบว่าถ้าใครได้ดูเนี่ยคือจะพลาดไม่ได้ทุกซีนของน้อง
อืม
หล่อจริง ๆ ครับ
ก็ดูดิ ไม่ใส่ถุงเท้ามันมีสกุล กูใส่ดูสกปรก
<laughs> ของน้าถุงเท้ายาวด้วย เขาเป็นสไตล์ครับนะ เขาเป็นสไตล์แต่แบบต้องต้องดูได้ให้ได้ครับผม
แล้ว แล้วจับใส่สูทดูดิ
เป็นไง
หล่อ
วินัยสตาร์ทรถดิ
เลอนานๆได้เห็นลุคนี้บ้างจะบอกว่าน้าค่อมหล่อ
ไม่เคย
เอาเนี่ยอย่างเงี้ยหล่อแล้วเรื่องนี้คือเรื่องใหม่เนี่ยทีมงานกระซิบมาว่ายังไม่มีชื่อ
เคคอม กลัวคนดูเขาด่า
เคคอม
เออ
น้าค่อมหมายถึง
หมายถึง
ไม่ใช่ไม่ใช่ น้าค่อมคนดูทั้งประเทศ
ครับ
คิงคอมคิงคอม
ไม่รู้ เขา
คิงคอม
เขาชอบครับผู้บริหารชอบ
ผู้บริหารชอบคำว่านั้นเหรอ ใช่
คิงคิงคอมใช่ไหมเออ
คิงคอม
เราก็รอน้าค่อมให้พูดคำว่าคิง
เราก็นึกว่าให้เราพูดไอ้นั่นโอ้โหใจหายวาบ
ไม่ใช่ เอา
แอร์เย็นแอร์
เลยมึง
เอาเอาอีกทีเอาตอนนี้ตัดออกนะทางบ้านตัดเมื่อกี้ออกนะน้าค่อม
เย็น แอร์เย็นแอร์เย็น ครับผม
ฮะ
ตอนแรกจะตั้งชื่อว่า
คิงคอม
ขอบคุณครับ
แอร์มันหนาวนะ
อ่ะแจ็คตั้งชื่อดิ
อะไรนะพี่
ตั้งชื่อดิตอนใหม่เนี่ย
ตั้งชื่อเหรอ
คิดไว้ยัง
อ่ามีมีคิดไว้บ้าง
ขอสักชื่อหนึ่ง
ค่อมค่อมเท่
ค่อมเท่
ใช่ครับค่อมเท่
อะไรเนี่ย อ้าว
ไม่ได้เตรียมไว้ก่อนค่ะไม่ได้คิดค่ะ ตามนาค่ะ
ครับครับครับได้
คิงคอม
ได้คิดด้วยไหมชื่อตอนใหม่เนี่ย
ไม่ได้คิดครับเพราะไม่มีใครบีบครับผมอันนี้
ใช่
ไม่มีอะไรทับมันลงแล้วกูตั้งไปแล้ว
อ้าวแต่ผม
ไม่มีอะไรสู้สู้อันแรกไม่ได้แล้วล่ะ
ไม่ไม่แต่พี่ว่า
อันแรกมันพีคไปแล้วค่ะที่เหลืออย่าตอบ
มันจบตั้งแต่อันแรกแล้วครับ
พี่ว่าเคคอมก็ดีนะ
เลยค่ะ ดีไหมคะ
เคเอาจริงถ้าเกิดไม่คิดทะลึ่งเคคอมก็น่ารักดี
ไอ้ไอ้ก่อนเคคอมดีสุด
<laughs> เอาอย่างนี้ ก่อนที่ทุกคนจะได้ดูกันทั่วประเทศเนี่ยอยากให้ทั้งสี่คนน่ะฝากอะไรถึงแฟนๆเราหน่อย
อ๋อฝากของท้ายรถไว้ด้วยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับฝากเกี่ยวกับเรื่องที่เราเล่นใหม่ครับกับ Free Fire ครับเชิญน้าค่อมครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ ช่วยดูเราหน่อยนะครับ ท่านดูกันเยอะเราก็ได้เล่นกันอีก อันนี้สำคัญนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับน้าค่อมครับเชิญแจ็คครับ
ครับก็ฝากด้วยนะครับผม Free Fire นะครับรับรองว่าได้ครบรสนะฮะหล่อเท่นะฮะแล้วก็สนุกตลกนะครับผมฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
หลวงพ่อหลวงพ่อหลบไปก่อนหลวงพ่อ
ใช่ตัดพี่ถ่ายภาพเขาโกนหัวเฉย
ไม่ใช่ไม่ใช่ แหมตัวตัวเองก็ไม่ได้ต่างเลยนะ <laughs> ไม่แย่ครับเนี่ยพี่ปอมแปมเชิญครับ
ค่ะก็ เป็นหนังสั้นนะคะแต่ว่า production ดีมากแล้วก็จริงๆมันสนุกตั้งแต่ตอนถ่ายแล้วแล้วถ้าใครเคยติดตามของสองเรื่องก่อนก็จะพบว่ามันสนุกสนานมากก็เรียกว่าดูได้ทุกเพศทุกวัยไม่ว่า
อืม
อยู่วัยไหน
อืม
ติดเกมไม่ติดเกมเคยเล่นไม่เคยเล่น ดูก็สนุกค่ะ
ขอบคุณมากครับและสุดท้ายครับครับขอให้หวานที่สุดประทับใจที่สุด
ค่ะ
โอ้กดดันเลย ครับก็
พูดดีจังเลยค่ะลูก
ยัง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 
ยัง ก็ฝากหนังสั้นเรื่องนี้นะครับชื่อเรื่องอะไรนะครับ
คิงคอม
King Com ครับก็ฝากด้วยนะครับพวกเราทุกคนจริงๆจะมีพี่นุ้ยอีกคนนึงครับก็ทุกคนตั้งใจมากๆครับแล้วก็ รู้สึกสนุกครับว่าจะออกมาเป็นยังไงไงฝากด้วยครับ
ทุกคนครับปรบมือดังให้กับ King Kong ด้วยครับขอบคุณทั้งสี่ท่านครับ
อ๋อได้ครับคือ Free Fire ของเราดี
ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า
ก็จริงๆ
แน่นอนครับ
เป็นอะไร
ก็
ไม่ต้อง
ที่แบบ
ดีใจ
ห่วง
โปรเจกต์ที่แบบว่าเราทำกันมา
แล้วก็รู้สึกว่า
รับรองจะ
เป็น
นานแล้ว
ได้ชม
ครั้งแรก
โปรเจกต์มากๆอะไร
เต็ม เฮ้ย บ้าเปล่าทีละคน
เมื่อกี้เขาก็ถามพวกเรา
อ๋อ
ทีละคน
อ่ะใครพร้อมสุดใครพร้อมสุด
เอาให้นายใหญ่พูด
น้าดีกว่า
ค่ะ
อ่ะพี่โต้งก่อนเลยครับ
ค่ะ คำถามคืออะไรนะคะ
โปรเจกต์นี้เป็นยังไงบ้าง
อ๋ออ๋อ สวัสดีก็ก็เป็นเป็นโปรเจกต์เอ่อขบขันค่ะฝั่ง comedy ซึ่งจริงๆก็คือ เรื่องน่าเล่นกี่เรื่องแล้วนะ
สอง
สอง ขอบมาแบบกับแจ็คนี่เรื่องที่แล้วมาเป็นเรื่องแรก
อ๋อ ของ Free Fire ไหมสามเรื่อง
สามเรื่องค่ะค่ะก็
สามเรื่องแล้ว
ตลกตั้งแต่ต้นจนจบค่ะทั้งตัว finishing product แล้วก็ทั้งตอนถ่ายสนุกมาก
ใช่
ค่ะ
อย่างเรื่องย่อ
ชุดของเรานี่ไม่มีเหตุผลสนุกอย่างเดียว
ค่ะ
ฮาอย่างเดียว
ๆมีเรื่องย่อๆไหมครับเรื่องย่อๆ
ฮะเอาอีกแล้วเหรอ
เรื่องย่อๆในหนังสั้นเป็นยังไง
อ่ะ
เอาชื่อเรื่องให้เขาอีกที
ไม่เอาไม่เอาแล้ว
เราย่อๆค่ะก็
เราย่อ
เฮ้ยอันนี้มันย่อเล่า
อันนั้น
ย่อแล้วล่อเป็นยังไง
ย่อ
เราย่อๆพ่อ
ย่อ
เลอะ
เราย่อๆก็เป็นเรื่องของสายลับที่เอ่อ ที่ ต้องไปปกป้องโลกอะฮะเออถ้าถ้าถ้าแบบปกป้องโลกจริง
นายก็ไม่เคยถ่ายรูปไง
มีแล้วใจเย็นเขาเป็นยาย่า
อ๋อ
อ่ะมีหนึ่งคนที่โดดเด่นขึ้นมาในในทีมนี้
นี่ครับ
น้าค่อมยังไงคะ
ยังไง
โอ้
ได้ยังไงนะ
คือว่ามันสมบูรณ์ไง มีอย่างนี้ มีอย่างนี้ แล้วก็มีอย่างนี้ มีอย่างนี้เข้ามา ดูดีหมดเลย ดูดีไปเลยการแต่งเนื้อแต่งตัว ธรรมดาไม่ได้ใส่สูทแต่เข้ามาใส่สูทหมด ดูดีหมดทั้งกลุ่มเลย
กลัฟหล่อทุกฉากเอา
ใช่ครับผม ไอ้พวกเราเนี่ยสกปรกทุกฉาก
เป็นห่วงไหมคะการเล่นตลกของเขาเลย
ไม่น่าเป็นห่วงครับ เป็นห่วงแฟนคลับเราแล้วกินกันไม่ไหวเลยจะไปถ่ายไหนตามมาแน่นหมด ครับผม
คือคุณทักมาตลอด
ใช่ครับผม
น้าค่อมแอบสอนเขาไหมเรื่องจังหวะการเล่นมุกอะไรอย่างเงี้ยเพราะตลกมันต้องมีจังหวะของมันอะไรอย่างเงี้ย
เขามีจังหวะเขาเองเพราะเขาไม่ได้พูดอะไรเลย
แต่หน้าเราหล่อมา
นี่คือจังหวะเขาเหรอ
จังหวะเขาดีมากเขาไม่ได้พูดเลยออกมาพังงาดอย่างเดียวแล้ว
แค่นั้นเลยกรีดแล้ว
มองท่อ
มองท่อมองท่อ
จริงๆน้าค่อมสามารถเล่นบทกลัฟได้ไหมครับ
ได้ครับ
ลองลองได้ไหมคะลอง
เอาหลอดอ่ะ cover กลัฟ
นี่นะถ้ามาหล่อเท่ากูนะมันแอคตายเลย
ท่อท่อท่ออยู่ทางโน้นครับ
อ้าวมองท่อในเรื่องเขาจะมอง
แล้วมีพูดไหมมีพูด
ไม่มีครับคำเดียวเลย ทั้งเรื่องหล่ออย่างเดียว แต่ว่าสร้างสีสันให้
แจ็คแจ็ค
แจ็คแจ็คเป็นไงบ้าง
ก็เป็นอ่าเป็นลูกน้องนะครับ เป็นเหมือนแบบว่าของน้าค่อมนะครับ จะแบบชอบของอ่าในเกม Free Fire ทุกอย่างเลยครับผม ก็อยากให้ติดตามกันนะครับ เพราะว่ามีทั้งสนุกแล้วก็เท่นะครับผม แล้วก็ความหล่อของน้องกลัฟนะครับ ความตลกด้วยครับผม
อากลัฟได้มาร่วมงานกับไอดอลของเรารู้สึกไงบ้าง
ครับก็ดีใจครับผมเพราะว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากลองทำนั่นก็คือการได้เล่นตลกครับ แล้วก็ยิ่งได้เจอน้าค่อมที่แบบเราดูตั้งแต่เด็กๆแล้วด้วยดูหนังของน้าค่อมมาแล้วก็เจอพี่นุ้ยอีกพี่นุ้ยนี่ก็คือสุดยอดอยู่แล้วเจอพี่พี่แจ็คอีกที่แบบเราติดตามมาตั้งแต่แฟนฉันแล้วด้วยไปเจอ มามีพี่ป๋อมแปมอีก ก็คือครบรสเรื่องนี้ครับผมทั้งสนุกความเท่แล้วก็ฉากบู๊อะไรก็มีให้ดูแน่นอนครับ
อย่างเมื่อกี้น้าค่อมเขา cover เป็นเราเรา cover เป็นน้าค่อมได้ไหม
จะดีเหรอครับ
น้าค่อมสอนสักหนึ่ง
ประโยคเขาได้อยู่แล้ว
ดูดูเสียงทันไหมครับ
ประโยคเขาได้ เขาจะดูดเสียงทันหรือเปล่า
ดูเสียงทันไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้
สรุปชื่อเรื่องว่าอะไรคะ
ชอบชอบชอบ
ชอบชื่อเรื่อง
ตาเหลือก
คอมเท่คอมเท่คอมเท่
คอมเท่คอมเท่เออเอออ่ะ รวบตึงฝากแล้วกันค่ะ
ฝากเลยครับ
โปรเจกต์นี้
อ่าพ่อค่ะพ่อ
ขอฝาก Free Fire นี่ด้วยนะครับ ท่านดูเราเยอะเราก็ได้เล่นกันอีก ขอบคุณมากนี่ก็เอามาแจกกลับบ้านใช่ไหม
ใช่ให้สัมภาษณ์พ่อให้สัมภาษณ์เฉยๆครับ
นี่หลักการนี่เป็นหลักการ
อ๋อค่ะก็ฝากเอ่อ ตัวซีรีส์ หนังสั้นที่ยังไม่มีชื่ออันนี้ด้วยนะคะเพราะว่าก็ สนุกสนานตั้งแต่ตอนถ่ายแล้วก็เชื่อว่ามันน่าจะถ่ายทอดมาสู่ในภาพยนตร์สั้นก็น่าจะได้หัวเราะกันเอออาก็ได้ มีความสุขกัน โดยทั่วหน้าค่ะ
ฝากไปด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
ครับก็ฝากติดตามหนังสั้นเรื่องนี้ด้วยนะครับ ก็รับรองว่าได้ทั้งเสียงหัวเราะ แล้วก็ได้ดูฉากแอคชั่นมันๆ แน่นอนครับผมฝากด้วยครับ
จะ
ฝากด้วยนะครับ Free Fire ครับ ขอบคุณมากครับผม
โอเค
ขอบคุณครับ
ครับ